បាទ ខ្ញុំបានមកដល់កន្លែងជិតមែនទែន បាទ ជិតមែនទែន អញ្ចឹង ធម្មជាតិ ហើយភ្នំគូលែន
ភ្នំគូលែនទឹកជ្រោះជាន់ទី 3។
បាទ ជាន់ទី 3 ហ៎?
បាទ ជាន់ទី 3។
អូ ស្អាតមែនទែន ខ្ញុំមួយជីវិត ថ្ងៃនេះសុំទោស បាទ មួយជីវិតខ្ញុំបានមានឱកាសបានមកឃើញមែនទែនស្អាត OK, everything okay. បាទ បងប្អូន สำหรับคนไทยครับ วันนี้ผมมีโอกาสที่พนมกุเลนครับ แล้วน้ำตกเขาสวยมาก สวยงามมาก ก็ครั้งแรกที่ผมมา ก็มีโอกาสได้เป็นวาสนาของร็อคคงคยครับ แล้วก็พาทีมงานมากับประยงด้วย แพน ประยงด้วย วันนี้มีประยงมาด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ แล้วก็พูดคุยกันหน่อยครับ
เป็นครั้งแรกนะครับ
เป็นครั้งแรก
ที่ได้มาน้ำตกพนมกุเลน แล้วก็รู้สึกประทับใจ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ អរគុណណា អរគុណអូនដែលគាត់កាមេរ៉ាឲ្យនេះ។